สวัสดีครับ
ใช้ไงใช้อย่าง
วันนี้น้องไอเอลจะมาร้องเล่นเพลงอะไรดีครับ เล่นเพลงอะไรดีครับ
ไม่ใช้อย่าง
อ่ะบอกหน่อยครับ
ใช้อย่างประหยัด
อื
และนำกลับมาใช้
ม
ว่าบอกชื่อหน่อยครับ
ซ้ำ อย่างถุงพลาสติกต้องเอามาใช้ซ้ำๆได้ไหม
จำชื่อไม่ได้
ในขออ่านหน่อยครับ
ประหยัดก็คือปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานใช่ไหมที่แม่บอกให้พี่ปิดไฟใช่ไหม
วันนี้เพลงนะครับ Bus Bus Bus
บำบัดฟื้นฟูต้องปลูกต้นไม้ทดแทนที่
เนี่ย เชิญเลยครับผม
ปลอดภัยเข้าใจไหม เฟลเวลาว่างๆอ่ะอ่านหนังสือไม่ใช่มาอ่านใกล้สอบแค่นั้นน่ะเพราะสมองเราไม่ได้จำได้หมด รู้ไหมเนี่ยมันอ่านง่ายๆทำไมไม่นั่งอ่านว่างๆนั่งทำอะไรไม่ต้องวาดรูปแล้วมาอ่านหนังสือโอเคไหม เอออ่านแล้วมันไม่มีอะไรเลยการเฝ้าระวังดูแลป้องกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติทำแนวป้องกันไฟป่า การเปลี่ยนแปลงธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเกิดจากอะไรธรรมชาติและการกระทำของมนุษย์ใช่ไหมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอ่ะธรรมชาติอย่างเช่นอะไร น้ำเซาะทำให้
โอ้โห เพราะ
เออ ดินฝนตกหนักทำให้ดินถูกชะล้างไปใช่ไหมพืชพันธุ์ปะ การกระทำของมนุษย์คืออะไร ปลูกต้นไม้คือดีใช่ไหมลูกกำหนดเขตแล้วไม่ดีคืออะไรตัดไม้ใช้สารเคมีทิ้งขยะใช่ไหมปล่อยควันเสีย อย่างนี้นะเฟล ดูแลความสะอาดโรงเรียนนะลูก
ต่อไปเพลงอะไรครับ
ไม่ดูแลโรงเรียนก็จะสกปรก
จบยังเนี่ย อันนี้คือเพลงอะไรอยู่ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติคืออะไรสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติมนุษย์นำมาใช้ประโยชน์สิ่งแวดล้อมสัมพันธ์ตัวเราใช่ไหมมนุษย์มีส่วนสำคัญทำให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลง
อันนี้แค่เป็นฝึกนิ้ว
อย่างทุกวันนี้มันมีฝุ่นเยอะเพราะอะไร
ฝึกนิ้วเฉยๆอ๋อ อ่ะต่อเลยครับ
เพราะเราชอบเผากันไงลูกใช้ควันรถใช่ไหมลูกอ่ะหนูว่าเพราะอะไรลูก
อันนี้เพลงอะไรครับ
ว่าท่อไอเสีย
ขอขอชมหน่อยครับ เพลงอะไรครับ
ใช่ใช่
นะ ขออ่านหน่อย
ใช่ใช่ อ่ะโอเค
Evening Star
ทรัพยากรธรรมชาติ
เพลงพวกนี้
Evening Star
ที่ใช้แล้วหมดไปมีอะไรบ้าง
จากครูเพโก
เอ่อครูเคโกะที่ยามาฮ่านะครับ อ่า Evening Star ครับ เชิญเลยครับ
ใช้แล้วหมดไป เออประปาใช่จำง่ายๆอ่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมที่นึกออก เออเก่ง เออเออ นักเรียนมีวิธีการเอออุ้ยเก่งเว้ยนักเรียนมีวิธีการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าได้อย่างไร
ต้องประหยัด
ดูแลใช้อย่างประหยัดใช้เท่าที่จำเป็น
ดูแลอย่าทำให้ทำอย่าทำให้ลงผม
เออโอเคโอเคได้ได้ได้การใช้ทรัพยากร ธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือยส่งผลอย่างไร
ทำผมว่า
ใช้อะไรนะ ใช้ฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยแปลว่าอะไร
ว่าไม่
ใช้เยอะไปใช้เยอะใช้ใช้เกินความจำเป็นฟุ่มเฟือยใช้ฟุ่มเฟือยแล้
ต่อไปเพลงอะไรครับ
วจะเป็นยังไง
London Bridge อีกฟองยังได้แต่มันไม่เหมือน
โอเคได้ลอง
มันไม่เหมือน
เออโอเค
เอาลองดูครับลองดู
สาเหตุใดบ้างทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป เกิดจากมนุษย์ใช่ไหมทำลายป่าการ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมก่อให้เกิดประโยชน์อย่างไร ถ้าหนูดูแลสิ่งแวดล้อมมันเกิดประโยชน์อะไรกับตัวหนู
สามเพลงแล้วครับ
มันเกิดไม่ใช่
ต่อไปเพลงอะไรครับ
เออมันก็
แต่มันก็ตรงก็เลยต้นตา
มันทำให้เกิดเออใช่ใช่ใช่
อืม
ว่าทำสิ่งแวดล้อมกับตัวเรามนุษย์มันอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกัน
แม่ แม่แม่ถ้าไฟไหม้ป่ามันจะเกิดอะไร
ก็ต้นไม้เผาหมดเลยสัตว์อาจจะตายก็ได้แล้วก็อากาศไม่ดี
แม่เกิด มันจะเกิดอะไรเสียหาย
ทำให้บรรยากาศไม่ดีแล้วก็ต้นไม้สูญพันธุ์สัตว์ป่าสูญพันธุ์ได้ โอเค ปัญหาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนมีอะไรบ้างโรงเรียนหนูมีปัญหาสิ่งแวดล้อมอะไรไหม มีขยะเยอะไหมมีอะไรเยอะไหม
ขยะใน
เออส่งผลต่อนักเรียนทำไม
นักเรียน
เหม็นบางทีมีขยะแล้วมีกลิ่นเหม็นใช่ไหมลูก ทุกคนพึงปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปในทางที่ดี ปฏิบัติอย่างไรให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปในทาง
โอ้ขอบคุณมากเลยครับโอ้เพลงเพราะมากเลยครับวันนี้
ชอบเพลง
ดูแลรักษาความสะอาดต้องดูแลรักษาความสะอาดใช่
ปล่อยควันเพลงอะไรเอ่ยเพลง
มีอีกจะเล่นอีกเพลงหนึ่งเหรอครับ
ไหมมันจะได้โรงเรียน
อะไร
น่าอยู่ใช่ไหม
โอ้ไม่โดนัลอาแฮท
หนูก็ต้องปฏิบัติยังไงให้สิ่งแวดล้อมไปใน
อ้าวเชิญเลยครับ
แต่มันต้องใช้นิ้วเดียวเท่านั้น
ทางที่ดีก็บอกว่าดูแลรักษาความสะอาดเข้าใจไหม
เอาลองดูครับ
แต่ต้องดูแลป่าด้วยให้สัตว์มาปลอดภัย
อืม เออใช่ การปฏิบัติอย่างไรที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ต้องต้อง
ทิ้งขยะไงใช้สารเคมีทำลายป่าปล่อยควันเสียใช่ไหมลูก นักเรียนจะเข้าไปมีส่วนร่วมใน
ไฟไหม้ป่า
ใช่นักเรียนจะมีส่วนร่วมในการไปจัดการรักษาและฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนได้อย่างไร ต้องทำไง
ต้องต้องต้องกวาดขยะเอาเอง
เออ เออเออเนี่ยดูแลสภาพแวดล้อมโอเค ความสัมพันธ์ระหว่างโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และมนุษย์
ขอบคุณครับบ๊ายบายเพื่อนๆนะบ๊ายบายหน่อย ครับ
อ่ะ